คืนนี้นอนด้วยกันปะ
ไม่อะ
คุณ ผมไม่ได้คิดอะไรไม่ดีกับคุณหรอก
เปล่าคุณ คืนนี้ผมนัดกับเพื่อนไว้แล้วไง ว่าจะกลับบ้านไปล้างหน้าล้างตาหน่อย
ก็ น่ารักดีนี่ ไม่เห็นต้องล้างหน้าล้างตาเลย
อะไรของคุณเนี่ย เดี๋ยวผมกลับแล้ว
เดี๋ยวผมไปส่ง
ครับแม่ ครับส่งไอ้ขาวไปเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ หมอฟ้าเปิ้ลมาส่งที่รถครับ ฮะ เอาแต่ก็ครับ โอเคครับ ครับครับ
ทำไมล่ะคุณ
เออ คือ แม่ผม เขาชวนคุณไปที่บ้านอะ
จริงดิ
แต่ ถ้าคุณไม่อยากไปก็ไม่เป็นไรนะ ผมเข้าใจ
ไปสิคุณ เราไปหาแม่คุณกัน
คุณ คือบ้านผม อาจจะไม่เหมือนบ้านคนทั่วไปนะ
บ้านคุณน่ะ จะเป็นแบบไหนผมก็รับได้ทั้งนั้นแหละ ผมขอบคุณซะเองนะ ที่คุณชวนผมไป
ถึงแล้วคุณ
เดี๋ยวคุณ นี่คุณพาผมมาที่ไหนกันเนี่ย คุณ นี่ เราอยู่ที่ไหนกันนะ จะบอกนะว่า นี่บ้านคุณอะ
ใช่ครับ แต่วันนี้ไม่ใช่บ้านหลักนะ พอดีเรือนหลักกำลังซ่อมแซมอยู่
ณเชียงดาว ชื่อมันคุ้นมากเลยอะ
ก็นามสกุลเจ้าเมืองเหนือเก่าไงคุณ
นามสกุลเจ้าเมืองเหนือเก่าเหรอ นี่ คุณสืบเชื้อสายมาจากเจ้าเมืองเหนือเก่าเหรอ แล้วทำไมคุณไม่บอกผมตั้งแต่แรกเนี่ย รู้งี้ผมจะได้แต่งตัวดีกว่านี้
ไม่เป็นไรหรอกคุณ บ้านผมสบายๆอ่ะ เดี๋ยวนั่งก่อน
มากันแล้วกันลูก
ได้มาพบเธอตรงที่กลางทางแค่เพียงเท่านั้นฟ้ามันก็สว่างมันไม่รู้